<laughs> รอมานานแล้วนะครับอ่ะ นะ ซองนะครับซอง รัฐบาลประจำวันที่สิบหกกรกฎาคมสองห้าหกสี่นะครับช่วยกันเช็คหน่อยนะว่าตรงไหม นะครับ ใครพร้อมแล้วนะครับใครพร้อม ใครพร้อมแล้วจิ้มลิงก์ด้านล่างนะจ๊ะ โอเคนะโอเคนะโอเคครับพี่น้องนะครับอ่ะจะเริ่มเปิดแล้วจะเริ่มเปิดแล้วจ้ะ อ่ะนะครับ ซองนะครับซองประจำวันที่สิบหกกรกฎาคมสองห้าหกสี่นะจ๊ะทุกคน ซองนะครับเลขซองประจำวันที่สิบหกกรกฎาคมสองห้าหกสี่นะ <coughs> สวัสดีครับสวัสดีครับ <coughs> สวัสดีจ้าสวัสดีจ้าสวัสดีพ่อแม่พี่น้องครับผม ชอบห้าแปดสามแปดค่ะนะครับคุณชาติไมพรนะครับคุณสวัยสวัสดีค่ะ คุณบัวเรียนครับแปดเจ็ดนะครับ คุณสุนทรีนะครับสวัสดีค่ะ สวัสดีครับวันนี้ทุกคนเป็นยังไงบ้าง เป็นยังไงบ้างทุกคนนะครับวันนี้เจาะแตกสามนอยนะครับเจาะแตกสามนอยพิเศษปกติและ วี ไอ พี เนาะ วันนี้เจาะแตกทั้งสามนอยนะครับพิเศษปกติและ วี ไอ พี นะครับ ห้าสาม ห้าสาม ห้าหก ห้าเจ็ดนะครับห้าสาม ห้าหก ห้าเจ็ดเขาฟาดเรียบพี่น้องนะครับอ่าวันนี้ผมฟันห้านะครับ เออแตกเมิดพี่น้องนะครับนะ <laughs> แตกเมิดครับผมนะบ่แตกแต่แก้วครับผม นะบ่แตกแต่แก้วนะครับวันนี้ <laughs> สวัสดีครับสวัสดีครับใครเข้ามาแล้วขอคนละหนึ่งแชร์เด้อ <coughs> ใครพร้อมรับเลขซองนะจ๊ะ สำหรับใครที่พร้อมรับเลขซองแล้วนะครับจิ้มลิงก์ด้านล่างแล้วพิมพ์คำว่า พร้อมรับ ซองนะครับพร้อมรับซองหรือพร้อมรับเลขซองมานะครับ <coughs> อ่ะทุกคนฟังทางนี้จ้ะ ใครพร้อมรับเลขซองแล้วนะจ๊ะจิ้มลิงก์ด้านล่างแล้วพิมพ์คำว่าพร้อมรับเลขซองมาเด้อพี่น้องนะครับนะ สวัสดีครับสวัสดีครับบอได้อ่าบอได้ซื้อค่ะ <laughs> อ่าคุณรัตดานะครับสวัสดีครับ คุณดอกฟ้านะครับพร้อมรับค่ะพร้อมมาทุกคนพิมพ์พร้อมมานะครับทุกคนพิมพ์พร้อมมาจากทุกคนพิมพ์พร้อมมานะครับนะเดี๋ยวอีกสักครู่นะครับเดี๋ยวอีกสักครู่จะเปิดซองแล้วนะครับจะค่อยๆเปิดไปทีละชุดละชุดนะครับผมนะเลขซองประจำวันที่สิบหกกรกฎาคมสองห้าหกสี่นะครับซึ่งจะเป็นเลขสำหรับวันพรุ่งนี้เด้อพี่น้องนะครับได้เลขตัวใดนะครับได้เลขตัวใดนะครับถ้าทุกคนชอบนะให้ทุกคนแคปไว้นะครับถ้าทุกคนชอบให้ทุกคนแคปไว้แล้วพิมพ์คำว่าขอบคุณเด้อนะครับนะแต่ถ้าทุกคนไม่ชอบไม่เป็นไรนะครับสามารถเลื่อนผ่านได้นะครับสามารถเลื่อนผ่านได้ตลอดเวลาเด้อ นะครับแต่สำหรับคนที่ชอบก็แคปไว้นะจ๊ะ อ่า เราจะเปิดด้วยตัวฟันนะครับเราจะเปิดด้วยตัวตัวฟันนะครับ เราจะเปิดด้วยตัวฟันนะครับ <coughs> อ่ะงวดนี้นะครับรัฐบาลงวดนี้นะครับ ฟันหกนะจ๊ะ รัฐบาลงวดนี้ฟันหกนะครับ ซี เอฟ ชุดนอนค่ะ <laughs> บอแมนชุดนอนครับผมนะผมท่านได้อาบน้ำอยู่ <laughs> นะยังไม่ได้อาบน้ำเลยจะใส่ชุดชุดนอนยังไงนะครับนะอ่ะวันนี้นะครับงวดนี้ฟันหกเด้อนะครับใครได้เลขหกมาก็ขอให้ทุกคนเก็บไว้นะครับผมนะถ้าใครไม่ชอบแนวทางนี้ก็ไม่เป็นไรนะครับนะผมเป็นผู้ให้แนวทางพี่น้องนะครับอ่า อ่ามักบ่มักก็เลือกเอานะครับผมนะมักบ่มักก็เลือกเอาเด้อพี่น้องนะครับนะผมเป็นเพียงผู้ให้แนวทางนะจ๊ะเลขซองประจำวันที่สิบหกกรกฎาคมนะครับอ่างวดนี้ฟันหกนะจ๊ะงวดนี้ฟันหกครับผมอ่ะไปต่อนะครับไปต่อนะครับสี่เจ็ดนะครับสี่เจ็ดเจ็ดสี่นะครับสี่เจ็ดเจ็ดสี่สำหรับใครที่ติดตามผมมาตั้งแต่แรกนะครับ สี่เจ็ดเจ็ดสี่นะครับสี่เห็นได้เลยนะครับ ผมบอก ผมบอกอ่าเป็นตัวแรกเลยนะครับสำหรับเลขสี่เจ็ดนะครับสำหรับเลขสี่เจ็ดผมบอกเป็นตัวแรกเลยนะครับถ้าทุกคนชอบนะครับถ้าทุกคนชอบก็ หาซื้อได้พี่น้องนะครับหาซื้อได้เนาะ อ่าต่อมานะครับเป็นเลขสองแปดนะครับสองแปดแปดสองนะครับอาจจะเป็นเลขดังนะครับ <laughs> ดังบ่ดังผมก็ไม่รู้แหละเนาะสองแปดแปดสองครับผมอ่าเลขเราเลขสุดท้ายนะครับศูนย์หกหกศูนย์นะครับศูนย์หกหกศูนย์นะครับหาอยู่ไสก็มีเลขนี้พี่น้องนะครับ เนาะ ต่อไปครับผมต่อไปจะเป็นเลขหมัดเดียวนะต่อไปจะเป็นเลขหมัดเดียวจากทุกคนเลขหมัดเดียวนะครับ อ่าหมัดเดียวก็แตกได้พี่น้องนะครับหมัดเดียวก็แตกได้นะครับ หมัดเดียวก็แตกได้จ้ะ เน้นบนหรือล่างจ้ะนะครับเน้นบนหรือล่างนะครับอ่ะมีคนถาม เน้นบนหรือล่างแนวทางของผมนะครับแนะนำนะแนะนำให้เล่นเทิงหมดเลยพี่น้องนะครับแนะนำให้เล่นบนหมดนะจ๊ะ แนวทางทุกแนวทางนะครับแนะนำให้เล่นบนหมดนะจ๊ะ อ่ะ นะครับหมัดเดียว สองหกหกสองนะครับหมัดเดียวสองหกหกสองสำหรับเลขสามตัวในซองนะครับแปดเจ็ดศูนย์นะครับแปดเจ็ดศูนย์นะตัดเล่นได้ก็ตัดนะครับเนาะคันบ่มักบ่เป็นหยังผ่านได้พี่น้องนะครับแต่ถ้าชอบนะครับแต่ถ้าชอบก็แคปไว้แล้วพิมพ์คำว่าขอบคุณมานะครับ ขอให้ทุกคนโชคดีนะครับสำหรับใครที่อยากตามเลข สายด่วนนะครับสำหรับใครที่อยากตามเลขสายด่วนนะครับจิ้มลิงก์ด้านล่างได้เลยนะใครต้องการเลขสายด่วนจิ้มลิงก์ด้านล่างแล้วเพิ่มเพื่อนขอจากแอดมินได้เลยเด้อเดี๋ยวแอดมินเขาสิดึงเขาคุมนะครับผมนะใครต้องการเลขสายด่วนนะครับย้ำว่าเข้าฟรีนะครับย้ำว่าเข้าฟรีนะจิ้มลิงก์ด้านล่างแล้วแจ้งแอดมินได้เลยนะครับผมนะ โอเคพี่น้องเลขซองนะครับเลขซองมื้อนี้นะครับ อ่าเลขซองงวดประจำวันที่สิบหกกรกฎาคมนะครับฟันหกนะฟันหกนะครับตัวเจาะสี่เจ็ด สองแปด ศูนย์หกอ่าแล้วก็เลขหมัดเดียวนะครับสองหก อ่าเลขสามตัวนะครับแปดเจ็ดศูนย์นะครับขอให้ทุกคนโชคดีนะขอให้ทุกคนโชคดีครับคืนนี้ประมาณ อ่าห้าทุ่มเที่ยงคืนนะครับห้าทุ่มเที่ยงคืนเดี๋ยวเราจะมีเลขสายด่วนนะครับ นะใครที่อยู่ในกลุ่มแล้วรอรับได้เลยครับผมนะคืนนี้เลขสายด่วน มาด่วนอีหลีพี่น้องนะครับ โอเคนะนับหนึ่งถึงห้าครับผมนับหนึ่งถึงห้าเดี๋ยวผมไปแล้วนะนับหนึ่งถึงห้าเดี๋ยวผมไปแล้วนะ ติดตามผมได้ในกลุ่มนะจิ้มลิงก์ด้านล่างเลยจ้ะ อ่านับหนึ่งจ้ะ นับสองครับผม นับสามครับ นับสี่จ้ะ นับห้าขอบคุณครับ <coughs> ใครที่แคปทันนะครับสำหรับใครที่แคปทันก็พิมพ์คำว่าขอบคุณมานะครับผมนะว่าต้องการยังพี่น้องนะครับ ก็เป็นเพียงผู้ให้แนวทางนะครับชอบไม่ชอบยังไงก็ ให้ทุกคนเลือกเอานะครับนะคันพ่อแม่พี่น้องเข้ามากนะครับแคปไว้เลยครับนะแต่ถ้าไม่ชอบไม่เป็นไรจ้ะเนาะเป็นเพียงผู้ให้แนวทางนะครับขอให้ทุกคนโชคดีเด้อ